พ่อแม่แยกทางต้องกินข้าวกับน้ำปลา พระเอกหวนคืนจอ เขต ธาราเขต โบกมือลาช่องเจ็ด ถูกลือไม่อยู่ต่อเพราะน้อยใจ โบกมือลาบ้านเก่าบ้านเดิมผันตัวไปเป็นนักแสดงอิสระพักใหญ่แล้ว สำหรับนักแสดงหนุ่มมากความสามารถ เขต ธาราเขต ที่ตอนนี้มีผลงานละครทางช่อง แปด และช่องวันสามสิบเอ็ด มาแล้วหลายเรื่อง ขณะเดียวกัน เขตยังได้ลองมาชิมลางและเริ่มติดใจพิธีกรงานอีเวนต์ ซึ่งแฮปปี้กับการเป็นนักแสดงอิสระ ยืนยันว่างานละครยังไม่ทิ้งแน่นอน เขต ธาราเขตผันตัวไปเป็นนักแสดงอิสระไม่ต่อสัญญากับช่องเจ็ดเผยอยากลองทำอะไรใหม่ๆ นักแสดงอิสระให้โอกาสพิสูจน์ความสามารถมากกว่า เป็นนักแสดงอีกคนที่ไม่ต่อสัญญากับทางช่องเจ็ด สำหรับเขต ธาราเขต หลังจากที่อยู่วิกหมอชิตมาร่วม เก้า ปี ซึ่งสาเหตุที่เขตก็เพราะว่าอยากจะลองทำอะไรใหม่ๆ และหาประสบการณ์ใหม่ให้กับตัวเอง และเมื่อถามถึงการเป็นนักแสดงอิสระของเขตแล้วนั้น ก็รับว่าเครียดและแอบใจหายเหมือนกัน จนต้องปรึกษาผู้จัดการ คนรอบข้างและพี่ๆที่สนิท นอกจากนี้ยังบอกอีกว่าการเป็นนักแสดงอิสระมีโอกาสและได้พิสูจน์ความสามารถได้มากกว่า เขต ธาราเขตเผยเส้นทางชีวิตวัยเด็กสุดลำบาก พ่อแม่แยกทางตัวเองเป็นเด็กปั๊ม พร้อมวีรกรรมความเกเร โดดเรียน ยกพวกมีเรื่อง สมัยเด็กชีวิตของเขตต้องบอกว่าชีวิตเขตเริ่มจากศูนย์ เพราะว่าเป็นเด็กบ้านนอกพูดได้เต็มปาก มั่นใจและภูมิใจด้วยเป็นเด็กบ้านนอกหนึ่งคนเลย คุณพ่อคุณแม่แยกทางกันตั้งแต่เด็กประมาณ หกถึงเจ็ด ขวบได้ เป็นเด็กผมอาจจะไม่ได้เข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็เข้าใจสถานการณ์ว่าเราต้องอยู่กับใคร เราเห็นหลายๆเหตุการณ์ที่คุณพ่อคุณแม่ทะเลาะกัน ก็เข้าใจ แต่พอโตมาเรามองย้อนกลับไป เรารู้สึกว่าเข้าใจเขานะว่าวันนั้นมันเกิดอะไร เมื่อก่อนคุณแม่ทำงานอยู่องค์การโทรศัพท์ ต้องปั่นจักรยานไปช่วยคุณแม่มาดูน้องสาวด้วย ก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นคิดได้ยังไง ด้วยความที่อยากจะช่วยคุณแม่แบ่งเบาภาระ ก็เลยอาสาช่วยคุณแม่เติมน้ำมัน เมื่อก่อนด้วยความที่เราเด็กเราหิว แล้วคุณแม่ไม่ได้อยู่บ้านด้วย เมื่อก่อนข้าวกับซอสก็อร่อยแล้ว ข้าวกับแตงโมก็ยังอร่อย ด้วยความที่คุณแม่ออกไปทำงานด้วย ก็ไม่ได้ทำกับข้าวทำอะไร เป็นก็พยายามต่อชีวิตตัวเองณเวลานั้นข้าวกับซอสก็อร่อยแล้ว แถมตอนนี้ได้เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส สร้างอาชีพใหม่ขายต้นไม้รายได้กว่าแสนบาท